เดี๋ยววันนี้เรามาดูเจ้า Chihiro กันนะ แต่ก่อนอื่นก็โอเคนะครับ กับสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอ็มคนเดิมนะครับนะ ซึ่งคลิปในวันนี้นะ เราก็อยู่กันกับเกมที่เรารักอย่าง Anime World Tower Defense กันอีกแล้วนะ
I always come back.
เย่ก็ต่อเนื่องจากเจ้าอาริมะเลยเนาะเดี๋ยววันนี้เรามาดูเจ้า Chihiro กันนะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะดูตั้งแต่ร่างแรกก่อนเลยนะสำหรับเจ้า Chihiro เนาะซึ่ง Chihiro เนี่ยเป็นตัวละครที่ได้จาก Battle Pass นั่นเองนะ เป็นตัวละครเลเวล 20 มั้ง ไม่ใช่ โอเคเป็นเลเวล 30 นั่นเองนะ Goldfish Swordman นั่นเองนะ โดยสำหรับ stat ของพี่แกเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะ มีค่า category leader เป็น Sword Master เนาะ ก็จะบวก damage 105%ลบ SPA หรือว่า cooldown เนี่ยไป 5%นั่นเองนะ วางสุดๆเนี่ยได้ที่ 1 ตัว ยังไม่ได้บวกดาวเนาะ เวลตันนะ ส่วนค่า Hidden Power เนี่ยเรายังไม่ได้ทำอะไรกับพี่แกเลยนะ แล้วก็มี passive เป็น Resist นั่นเองนะ ก็คือการต้านสถานะทุกอย่างนั่นเองเนาะ แล้วก็ไม่มี cosmetic นั่นเองนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูร่างแรกในเกมกันก่อนละกันเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาทำการ EVO แล้วกันนะว่าสำหรับ Chihiro เนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะ ก็โอเคนะ เราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยละกันนะว่าสำหรับเจ้า Chihiro ร่างแรกเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง ซึ่งพี่แกเนี่ยมีค่าวางอยู่ที่ 1,000 นะ ก็เดี๋ยววางกันเลยแล้วกันนะ บุ้ม damage ต้นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 9,000 โอ้โห มัน damage ขึ้นเรื่อยๆนะ แสดงว่า passive เป็น Raise ATK นั่นเองนะ แล้วก็ระยะเนี่ยอยู่ที่ 70 เนาะ cooldown เนี่ยอยู่ที่ 2.84 วินั่นเองนะ วางขั้นแรกเนี่ยก็ตีแบบ circle เนาะ ตีพื้นเดียวไม่ตีแอร์ แล้วก็มี passive เป็น Raise ATK นั่นเองนะ อย่างที่บอกไปเนาะ ลืมดูไปนะว่าพี่แกเป็นตัวละครไร้ธาตุด้วยนะ ไหนดูแอนิเมชันหน่อยดิ เนี่ยมันชอบ bug เนี่ยไอตอนปิดหัวเนี่ย โอเคหายละ เดี๋ยวดิ เป็นการพุ่งเข้าไปฟันมอนเลยนะ แต่คือมันจมดินอะเห็นปะ ตัวละครมันจมดินนะ อ้าวติด stun อีก โอ้ไม่เหมือนอาริมะเลย นั่นแหละ ประมาณนั้นนะ ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะ ก็เดี๋ยวอัพต่อแล้วกันนะ 1,500 1,000 2,400 โอเคนะ ค่าต่อไปเนี่ยที่ท่าว่าคูโระนะ ก็ใช้เงินอัพ 3,300 เนาะ ตีแบบลายนะ ปุ่ม โอเคนะ ขั้นนี้เนี่ย damage จะอยู่ที่ประมาณ 63,000 อ่ะ damage มันไม่ตายตัวนะ แล้วก็ระยะเนี่ยอยู่ที่ 85 นะ cooldown เนี่ยอยู่ที่ 3.32 วินั่นเองนะ ยังไม่ตีแอร์เนาะ passive Raise ATK เหมือนเดิมนะ ตีแบบลายเนาะขั้นนี้ ก็เป็นการหมุนตัวนะ แล้วก็ปาดขึ้นดาบไปข้างหน้านั่นเองนะ แต่โมเดลมันก็โอเคนะ มีความ 3D อยู่บ้างนะ ปุ๊บ ติด stun เนี่ยข้อเสียคือติด stun นะ เปี้ยง ประมาณนั้นหมุนตัวสับมอนนะ ก็เดี๋ยวต่อแล้วกันนะ 4,000 4,750 โอเคนะขั้นต่อไปเนี่ยชื่อท่าว่า Enchant Kuro นะก็ตีไปแบบโคนใช้เงินอัพที่ 5,500 นะ ปุ่ม ตีแบบโคนเนาะ damage เนี่ยช่างมันเถอะนะเพราะว่ามันมี Less ATK นะ แล้วก็ระยะเนี่ยอยู่ที่105นะ cooldown เนี่ย 3.32 นะ เหมือนคราวนี้จะเป็นการแบบ โจมตีเป็นคลื่นดาบ3อันนะ ปุ่มก็ท่าคล้ายๆเดิมนะคือหมุนตัวนั่นเองนะ หมุนตัวเนี่ยแล้วก็ปาดคลื่นดาบใส่มอนนั่นเองนะ เป็น3อันนะแต่ข้อเสียคือพี่แกติด stun เนี่ยนั่นแหละเดี๋ยวอัพต่อแล้วกัน 6,500 เนาะ 7,000 เอาขั้นนี้เปลี่ยน passive เนาะ แล้วขั้นนี้ก็มีชื่อท่าว่า Enchant เนาะตีแบบ Circle นะก็ใช้เงินอัพที่ 8,500 นะ บุ่มตีแบบ Circle เนาะ damage เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 200,000 ป่ะ 264,340 เนาะระยะในที่120แล้วก็ cooldown 4.75 นะ เดี๋ยวดิ ปุ๊บ เป็นการแบบชุ่งชิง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 อ่ะ ชุ่งชิงชุ่งชิงชุ่งชิงรอบแบบชุ่งชิงชุ่งชิงชุ่งชิงประมาณนั้นนะ อีกรอบหนึ่ง ชุ่งชิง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  ก็โอเคนะโอเคนะไม่ได้แย่เท่าไหร่นะก็ค่าต่อไป 8,750 9,000 โอเคโดย damage อัพตันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 337,400 นะ damage ไม่ตายตัวนะเพราะว่าต้นเกมเนี่ยมันมี Less ATK นะ ระยะเนี่ยอยู่ที่130 cooldown เนี่ยที่ 4.75 วินะอัพตันเนี่ยตีแบบ circle เนาะแล้วก็ตีแอร์ด้วยนะ ตีแอร์ขั้นไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะอ้าวแตกวันดีแตกสลาย ฉันน่ะจะก้าวไปตามเส้นทางของฉันไม่ว่ายังไงก็ตามถ้าสมมติว่ามันหมายถึงต้องเสียสละทุกสิ่ง ก็โอเคนะเราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันนะว่าหลังจากที่เราทำการอีโวเจ้า Chihiro แล้วเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะซึ่งเมื่อกี้เกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อยนะก็คือมอนเข้าฐานนะยังดูไม่ทันจบเลยนะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเรามาดูร่างอีโวกันดีกว่านะซึ่งร่างอีโวเนี่ย cosmetic ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะตัวละครเราก็เนี่ยก็จะทำการใส่ชุดของเจ้า Chihiro นะถือดาบของพี่แกนะแล้วก็จะมีเป็นเหมือน ตระกูลปลาทองเนี่ยว่าย รอบตัวละครเรานะสีดำสีส้มสีแดงสีเหลืองอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้อยู่แล้วนะว่ากูเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบ cosmetic ที่มีเอฟเฟกต์แสงๆอะไรพวกนี้นะมันรู้สึกว่ารกตาไปหน่อยนะ ก็โอเคเดี๋ยวเรามาดูเจ้าร่างอีโวกันดีกว่าเนาะใช้เงินวาง 1,000 เท่าเดิมเลยนะก็เดี๋ยววางเลยปุ้ม ปิดหัวด้วยอ่ะ แม่ง bug ตลอดเลย damage ต้นเนี่ยโอเคมี less ATK แล้วเพราะฉะนั้นเราข้ามไปนะระยะเนี่ยอยู่ที่70เนาะแล้วก็ cooldown เนี่ยอยู่ที่ 2.7 วินะวางขั้นแรกเนี่ยตีแบบ circle เนาะตีพื้นเดียวไม่ตีแอร์แล้วก็มี passive เป็น less ATK เหมือนเดิมเลยนะแล้วก็ชื่อเนี่ยไม่ได้มีเปลี่ยนแปลงอะไรนะธาตุเหมือนเดิมเนาะแล้วเหมือนการโจมตีจะเหมือนเดิมด้วยปะ เหมือนจะเหมือนเดิมนะเพราะฉะนั้นเราไปกันแบบรวดเร็วดีกว่า คุโระคุโระตีไปแบบลายเหมือนเดิมปะเนี่ย เหมือนจะเหมือนเดิมปะEnchant คุโระ ขั้นนี้ตีแอร์เนาะขั้นที่7เหมยขั้นนี้ท่าใหม่นะคือเหมย โอเคใช้เงินอัพ 8,500 นะเหมย เหมยตีเป็นแบบ circle เนาะ ฮะ เหมือนจะเป็นการเสกสายฟ้าปะ เนี่ยเป็นการเสกสายฟ้าสีดำๆขาวๆลงมาเนี่ยปุ้ม มันเหมยยังไงอะไม่เข้าใจไม่เคยดูเรื่องนี้เลย แต่ตัวละครมันจมดินอ่ะมันเลยไม่เท่นะเนี่ยเห็นปะมันจมดินลงไปนะ แต่ข้อดีคือมันมีเสียงนะ โดยขั้นนี้เนี่ย damage จะอยู่ที่ประมาณ 439,070 เนาะส่วนระยะอยู่ที่110 cooldown เนี่ย 3.15 วิเนาะ แล้วก็จะเปลี่ยน passive เป็น paralysis 2นั่นเองนะโอกาส 100% เนี่ยทำ damage 50% 10 ครั้งทุก 10 วินะฮะแล้วก็ทำการ stun มอนเนี่ย 0.5 วิทุก tick นั่นเองนะ stack กันไม่ได้นั่นเองนะ ขั้นนี้เป็นเหมยเนาะ 9,000 10,000 โอเคนะขั้นต่อไปเนี่ยชื่อท่าว่าเหมยเฉลด ไม่ใช่ดิเหมยเฉลดเหมยเฉลด circle เนาะ10,000นะ1,100ตีแบบ circle เหมือนเดิมเนาะแล้วก็เป็น paralysis เหมือนเดิมนะ เหมย อ่ะก็คล้ายๆเดิมนะแต่คราวนี้จะมีแบบ2จังหวะเหมือนเซนิสึนะปุ๊บปุ๊บปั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 ๊บ ก็ทุกท่านะ multi-hit นะไม่ต้องสืบปุ๊บปั๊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 บนี่ ชุกที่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 แล้วก็หมุนรอบหนึ่งชุกที่ชุกที่ชุกที่แล้วก็ปุ้ม เฮ้ยเท่ว่ะเฮ้ย Chihiro มันเท่ว่ะ ดิ แต่ติดอย่างเดียวคือมันจมดินนั่นแหละ ปุ๊บชุกที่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 แล้วก็เปี้ยง โอ้โหสุดๆอ่ะ แต่ท่านี้เท่นะชุกจิ้งชุกจิ้งชุกจิ้งเนี่ยแล้วก็ฟาดมอนนะ จุกจิ้ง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  เอาเรื่องจัดโอเคขั้นต่อไปเนี่ย 12,500 15,000โอเคนะขั้นต่อไปเนี่ยชื่อท่าว่ายุยเนาะใช้เงินอัพที่ 17,500 นะ ยุย โอเคยุยเนี่ยเปลี่ยน passive เป็น Freeze and Break นะ ไหนดูแอนิเมชันก่อน ยุย อ่ะก็ท่าเหมือนเดิมนะแต่คราวนี้จะมีเป็นหนามน้ำแข็งพุ่งขึ้นมาจากดินนะเปี้ยง ช่วยแล้วก็เปี้ยง ท่านี้ก็เท่ว่ะ damage ที่ประมาณ 1,720,000เนาะส่วนระยะเนี่ย134 cooldown เนี่ย 4.95 วินั่นเองนะแล้วก็มี Freeze and Break เนาะ Freeze and Break Freeze 2 โอกาส 40% ทำการหยุดการเคลื่อนที่ของมอนเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งนะแล้วก็มี damage แบบ damage ต่ออะหรือว่า damage ต่อเนื่องนะ 10% ทุกการโจมตีนั่นเองนะเมื่อตัวละครนี้ทำการโจมตีใส่มอนที่ติด freeze จะทำการสร้าง damage 200% ใส่มอนนั่นเองนะ เจ๋งดีเจ๋งดีเจ๋งดี แอนิเมชันก็เฟี้ยวอยู่นะ Chihiro เนี่ยชุกชีชุกชีชุกชีแล้วก็ปุ้ม เดี๋ยวอัพต่อแล้วกันนะ 50,000โอ้โห 60,000โอ้โห ค่าต่อไปเนี่ยชื่อท่าว่าอากะนะ ใช้เงินอัพไปที่ประมาณ 67,500 นะมันอัพแพงเอาเรื่องเลยนะ ปุ้มโอเคขั้นนี้ตีเป็นโคนนะเป็น breathing นะไหนดูดิอากะ อากะ โอ้ยเป็นการ ฟันเป็นคลื่นดาบออกไปนะเฮ้ยมีปลาทองด้วยเหรอเมื่อกี้ ใช่ปะปลาทองสีแดงปะ อ๋อเนี่ย เฮ้ยแสดงว่าทุกขั้นมีปลาทองหมดเลยปะตั้งแต่คำว่ายุยอ่ะ หนึ่งนะ อ่ะอันนี้เหมย เหมยมีปลาทองปะ เหมือน เหมยไม่มีปลาทองเหรอ โอเคเหมยไม่มีปลาทองนะ เหมยชาด เหมยชาดมีปลาทองไหม ไม่มี หยุย หยุยก็ไม่เอ้ยหรือว่ามีวะ ไม่ชัดว่ะดูไม่ชัดอะ แต่คาดอากามีปลาทองนะอากามีปลาทองสีแดงบนหัว ปุ้มในแอนิเมชันเปรี้ยงก็เป็นการกระโดดตีลังกาฟันมอนนะเนี่ย โอ้โหอันนี้อะไรวะเนี่ย อะไรไม่รู้นะแต่เป็นการตีลังกาฟันมอนนะเนี่ยชวิงเชี่ยโคตรเท่อะ75,000 87,500โอ้โหอัพแพงมากนะโดย damage อัพตันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2,610,000นะระยะเนี่ยอยู่ที่150นะส่วน cooldown เนี่ยอยู่ที่ 3.15 วินะอัพตันเนี่ยตีเป็นแบบโคนนะตีแอร์ด้วยนะแล้วก็มี passive เป็น breathing นั่นเองนะโอกาส 100% ทำ damage 50% 12 ครั้งทุก 18 วิแล้วก็ทำการ cancel มอนที่หิวเลือดนั่นเองนะโอเคนะพอ buff แล้วเนี่ย damage จะอยู่ที่ประมาณ 5,870,000นะจริงๆเนี่ย damage สามารถไปได้ไกลกว่านี้นะเพราะว่าพี่แกมี Raise ATK ตอนต้นเกมนั่นเองนะส่วนระยะกับ cooldown ก็เท่าเดิมนะอ้าวจบพอดี จบพอดีเลย ก็โอเคนะ จบกันไปแล้วเนาะสำหรับการมาดูเจ้า Chihiro Evo นะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะ ที่อัปเดตมาแล้วค่อนข้างที่จะเท่มากเลยนะเอาจริงๆป้าอัปเดตเนี้ยตัวละครหลายๆตัวแม่งเท่จริงๆว่ะกูยอมรับเลยนะ แต่เสียดายเรื่องของ cosmetic นะ ถ้าสมมติว่ามึงไม่มีไฟฟ้าสีขาวสีดำเนี่ยกูว่ามันจะเท่กว่านี้อีกนะ เออ ก็แหละประมาณนี้ละกันนะสำหรับ Chihiro นะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าละกันนะว่าจะเป็นตัวอะไรนะ อย่าลืมมารับ มี quest ไหมอ๋อไม่มี ไม่มี ไม่มี โอเค ไม่มี นั่นแหละ ไปแล้ว